อันนี้คือมะนาว
นี่คือมะนาว ปาดมันงี้เลย
เออ
นี่
ปาดให้เป็นเปียงเฮ้ยพ่อมึงมืออืม
อ้าวเดี๋ยวบีบดูน้ำเขา
อุ้ยเฮีย
นี่ข้างบนครับ
นี่คือโอ้นี่คือเนื้อใน
เออ
เนื้อในเขานะ
เม็ดเม็ดออกหน่อยเออ
ดูดูดูเนื้อใน เดี๋ยวพี่ยันเขาดู
เขาดูให้ดู
โอ้โห
ดูดูดูน้ำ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 เขา
เนื้อดูนะ
โอ้
นะ
โอ้โห
แหม
โห
เป็นแก้วเป็นแก้ว เป็นไงล่ะวิตามินซ
อืมี
อันนี้คือ
โอ้โหนี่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 
มะนาว
อันนี้ส้มโอใช่ไหมครับนี่
มะนาวมะนาว
มะนาว
ครับ
ป๊าด
พ่อมึงเออลูกไหนเขา
โอ้โห
มะนาว
ดูหน่อย
มะนาวพันธุ์อย่างครับนี่
เขาเรียกอะไรเลมอนเหรอพัน
มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์
เขาเขาไปเฮ็ดอย่างครับนี่
กระใส่ตำส้มใส่อะไรเหมือนกันกินเหมือนมะนาวเนี่ย
เขาบีบกินเพื่อสุขภาพเธอแล้วปาด
เออกินกับน้ำผึ้ง
เปียงนึง
เออพวกปั้นน้ำมะนาวมะนาว
ครับ
เธอ
เออ
เดี๋ยวทำทำยังไงให้คลิปมันว้าวหน่อยโอ้มานี่
เออไปไปไปเร็ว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 
ไหน ไหน
ต้นไหนอะลูกไหนอะ เราจะเอาลูกไหนดีอะ
เอาวางวางไว้ก่อน
เอาเอา
เฮียเฮียต้องวางของแล้วเฮีย
อ่า
เฮียเฮียต้องเอาแบบมะนาวให้โดดเด่นอีกแล้วเออแต่มันรกจังอะ
ทำยังไง ทำยังไงให้มันว้าวเลย
เออมันหวาน
เขาเรียกอะไรมะนาวมะนาวยักษ์บ่
อันนี้คือมะนาวพันธุ์อะไรครับ
มะนาวยักษ์
นี่
เฮ้ย
มะนาวพันธุ์อะไรครับพี่เอ่อ คุณสายัน มะนาวยักษ์บ่
มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
สงสัยจะเป็นมะนาวยักษ์เพราะมันลูกมันใหญ่จัง
อืม
อะไรเรียกมะนาวเลมอนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ย
ไม่รู้
ครับ
เนี่ยนี่ค่ะถ้ามันบีบนุ่มๆอย่างนี้ได้แล้วค่ะเฮีย
โอ้โห โอเค
ไม่ได้เอามีดมาเนาะจะ
เอ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อมีดปาดปุ๊บบีบจวดเลย
แกะดู เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียโอ
โอ้เฮียโฮจัดการ
จัดการเลย
ไม่ไม่ใช่เฮียโอ
ให้อะค่ะเฮีย
ไม่ได้เอามีดมาเดิน
ไม่ใช่ส้มโอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ส้มโอมะนาว
ไม่ใช่
มะนาว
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 พอเราปาดปุ๊บเราจะบีบ
เนี่ยลูกนี้ห้าลูกนี้
อ่าเก็บ
ใส่
ห้าบาทเออเอา
เก็บลูกมันอืม
อืม
ลูกนั้นประมาณยี่สิบบาทนะใหญ่
ครับ
เออ
มันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ
อืม
มะนาวนี่เดี๋ยวแกะ
เขาก็ตามจริงๆเขาจะปาดแล้วก็บีบเหมือนกันเลยบีบเหมือนมะนาวเลย
บีบจวดเลยเดี๋ยวเราไปบีบใส่แก้วกัน
อืม
อืมกินกับน้ำผึ้ง
กินกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาว
โอ้โหดูลูกครับ
คุณ
อันนี้ได้แล้วเนาะ
อุ้ยอุ้ย บ่าวพงรู้ไหมว่าเฮียโอจะทำน้ำมะนาวอร่อยมากโดยเฉพาะมะนาวโซดา
อืม อืม
โอ้เดี๋ยวต้องเอาไปละโอ้โหนั่นลูก
อร่อยมาก จริงๆโอ้โห
โอ้โหนี่คือลูกมะนาวลูกหนึ่งไง
มะนาวลูกหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยถ้าเราปลูกไว้สามต้นนี่เราจะแจกเพื่อนบ้านได้เยอะเลยนะเนี่ย
ไส้ใน
อืม
อันนี้วันนี้มะนาวห้าบาท
อ่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทท่านจะซื้อไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียโอขอชิม
เอาชิมเอาชิมชิมอีกแล้วไอ้โ
ลองบีบบีบน้ำ บีบน้ำเลยแกะบีบน้ำ
ว้าย
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อืม
เฮ้ย
มันไม่ไม่ได้เอามีดมา
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำน้ำมะนาวให้กิน
มันมีน้ำไหม มันมีน้ำ
เพื่อจะมาอมอมหวานนิดนึง
อ่า
เฮ้ย
ไม่ไม่หวานมันเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเอาไปฝากที่บ้านเขาเขาไม่เห็นตัวจริงเนาะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังอย่างเนี้ย เดี๋ยวไปไปที่เรือนนอนเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมจะทำน้ำ
ไปเรือนนอน
อ่าเลมอนโซดาให้กินมีโซดาไหมที่บ้าน
อืมตรงนี้
อ๋อถ้าไม่มีโซดาไม่เป็นไรอ่า
เราไปทำที่นู่นดีกว่า
ผสมไม่ไม่ผสมกับน้ำ
เออไปนู่นที่นู่นที่นู่นเอาไปที่นู่น
อ่า โอ้
ตัวตัวนี้คือคือเขาเรียกว่า เออสุดยอดมากเลยเนี่ย
พ่อพ่อมึงพ่อมึงไปเอามีดมาทีไป
ลูกมะนาวครับนี่
พ่อมึงเดินหน่อยคุยเขียดเดินมีเหงื่อ
โอเค
เอามีดทำอะไร
พ่อไปเอามีดมาพ่อเพิ่งไปเอามีดมาเดี๋ยวเราจะปาดส้มโอคาต้นกัน
เดี๋ยวเราต้องไปเอากระสอบก่อนดีกว่า
ฮะพ่อมึงเราจะปาดส้มโอคาต้น
ถือไม่ไหวหรอกถือไม่ไหวเดี๋ยว
พ่อมึงเอาของนี่ไปเก็บด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
แป๊บนึงนี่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 เอาของนี่ไปเก็บด้วย
อันนี้อันนี้ปลูกกี่ปีถึงจะได้ลูกขนาดนี้
อุ้ยมันออกเร็ว
เร็ว
ใช่ปีเดียวโอ้โหมันออกเป็นยวงๆแล้ว มันดกมากเลยนะเก็บทีมตั้งหลายแข่งอ่ะ
อันนี้มะนาวนี่เหรอ
มามาเอามานี่ผมจะไปไว้ก่อน
ใช่
อ๋อ
ส่วนมากเราจะไม่ได้ขายเราจะแจกเราจะแจกวิตามินซีสูง
เออ
แจกขอบคุณด้วย
เออแจกเอาบุญ
ลูกเพิ่มเลย
คือมะนาวนะครับมะนาวนะครับไม่ใช่ส้มโอนะครับ
พอแล้ว เดี๋ยวถือไป
นายลองเดินไปช่องนั้นเลยโอ้โหลูกเป็นราวๆเลย
เอ่อมีมีลูกพอเก็บอีกสักอีกสักสองลูกเดี๋ยวผมไปทำน้ำมะนาว
มีมี เดี๋ยวหนูเดี๋ยวดูดูก่อน ว่าหนูจะเอาแก่ๆหน่อยดิ
ผมจะทำความว้าวให้มัน
ว้าวว้าว อันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเรามาขายสายพันธุ์กัน
เอาไหมไหมเนี่ย
ไม่เอายกยกพี่ปุ้ยแล้วอันนี้ดีแล้ว เดี๋ยวผมจะ
มันออกย้อนยอดไหมมันจะออกมันจะมีดอกมันจะมีรุ่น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 ไป
ดก นี่อันนี้ถือว่าดกกว่าส้มโอนะ
อืม
เหรอเดี๋ยวไปดูส้มโอหนูว่าใบจะไม่มีแล้วอะตอนเนี้ย
เมื่อกี้มันร่วงเหรอ
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ดูดูเฮียโอ
เห็นไหมดอก
ครับ
เขาเรียกว่าดกดกลากดินใช่ไหม
ดกรากดินเลย
เคยเห็นแต่หลอลากดินใช่ไหม
เบี้ยดินนะ
โอ้โหนี่มะนาวนะครับ
นี่มะนาวครับมะนาว
มะนาวมะนาวยักษ์ใช่ไหมพี่ปุ้ย
เก็บไป
เดี๋ยว
มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
เดี๋ยววันนี้หลังจากนี้เฮียโอจะไปทำน้ำมะนาวโซดาให้กิน
อืม
ก็เรียกเลมอนโซดา
อืม
มะนาวอันนี้จะรสชาติไม่ได้ว่าเปรี้ยวปี๊ดเลยไม่ใช่
เป็นเลือดใหญ่ก็เลย
อืม
นะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮียโอชิมแล้วเนี่ย
อืม
มะนาวที่ทำน้ำมะนาวอร่อยแล้วก็หอมต้องเป็นมะนาวเหมือนเลมอน
อืม
อันนี้คล้ายๆเลมอนนะแต่เป็นลูกมันใหญ่
อืม
อืม
ใช่ครับ
น้ำเยอะด้วยเนาะเฮียโอเนาะ
น้ำเยอะน้ำเยอะเพราะฉะนั้น
อืม ที่ถือ ที่ถืออยู่ไม่ใช่ส้มโอถูกต้องไหม
ไม่ใช่ส้มโอครับมะนาวครับ
โอ้โหเนาะ
อันนี้เหมาะสำหรับแปรรูปนะครับ
อืม ดูโอ้โห
อุ้ยนู่นลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเฮียทำไงอะ
อืม
นู่น
ทำไง
ทำไงดีเอาไม้สอย
ไม่ใส่
เนี่ย เฮ้ยโน้มได้ปะเฮ้ย
โอ้ดูลูกลูกนี้
เอาลูกนู้นอะ นี่อีกลูกหนึ่งอันนี้ลูกนี้ลูกนี้ก็ได้
เด็ด
บ่าวพง อันนี้กันเนี่ย
โอ้ นี่ครับลูกโอ้ใหญ่มากครับลูกนี้ ดู
นี่ไง
กำลังแบบ
หาหาแบบเก็บมะนาวนี่ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะโอ้โหนี่ไง เฮียแล้วนู่นอีกลูกเลยเฮีย
อันนี้คือมะนาว
โอ้
ทำยังไงลูกนู้นอะ
เออ นี่นี่ไม้เขา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ผมเก็บมะนาว
เฮ้ยนี่ไงบ่าวพงนี่ไง
อืม
ตรงนี้ก็ดกว่ะ
เวลาอยู่ป่านะครับ เนี่ย
อืม
มันต้องหาวิธี
สอยอ่ะ
นี่สอยนะครับ
อืม
อุ้ย
ทำแบบนี้นะครับ
อันนี้
อันนี้วัสดุที่เหลือใช้ใต้ต้นมะนาว
อืม
สอยได้ไหมล่ะเฮีย
เวลาเก็บมะนาวเราก็ทำแบบนี้
เฮียระวังหัวด้วยนะเฮีย
ดูส้มโอเลย
อ๋อครับ
เฮ้ยไม่ใช่เขาจะเก็บมะนาวอยู่
นี่นะครับ
กำลังจะไป
ปาดส้มโอโชว์
นั่ง
กำลังเก็บมะนาวแล้วมาปาดมะนาวก่อนพ่อเมือง
อันนี้อันนี้มะนาว มะนาวนี่คือมะนาว อันนี้มะนาว <laughs> ดูยังมีความพยายามมาก เก็บมะนาวลูกนี้นะครับโอ้โห
นี่ครับ
โอ้ยระวังหัวเฮีย
มะนาวเหมือนส้มโอเลยครับ
เอาพ่อมึง
เออ
โอ้ใหญ่มาก
อันนี้เอาจับมะนาวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจับเฮียเฮียเอานี่ด้วยอ่ะ
อืม โอ้โหนี่ครับว้าวเลยนี่โอ้เนาะ
ครับ
นี่คือมะนาว
มะนาวสามลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียโอจะไปออกเมนูดิ้งลิสที่
อ่า
ที่ ที่ที่ร้านของคุณปุ้ยนะครับ
มามาเดี๋ยวจะปาดให้ดู
อ่า
นี่นี่
อ่า
มามาเนี่ย
ปาดบีบเล่นเหรอ
เออ เราจะให้ดูน้ำมัน
อืม
เราต้องเราจะ present เราจะเราจะ
แล้วเราไปเทียบกับส้มโอ
โอ้ส้มโอ
อ่าเดี๋ยวไปเทียบส้มโอเดี๋ยวเอามะนาวไปเทียบกับส้มโอเฮียโอ
อุ้ยส้มโอ
ตรงไหน เดี๋ยวโทษ
มานี่เลยมานี่เลย
อ่า
อ้าว
เดี๋ยว
มะนาวก็มีส้มโอก็มีอ้าวอ้าว
อ่า เดี๋ยวเอามะนาวไปเทียบกับส้มโออันนี้คือมะนาว
นี่คือมะนาว ปาดมันงี้เลย
เออ
นี่
ปาดให้เป็นเปียงเฮ้ยพ่อมึงมืออืม
อ้าวเดี๋ยวบีบดูน้ำเขา
อุ้ยเฮีย
นี่ข้างบนครับ
นี่คือโอ้นี่คือเนื้อใน
เออ
เนื้อในเขานะ
เม็ดเม็ดออกหน่อยเออ
ดูดูดูเนื้อใน เดี๋ยวพี่ยันเขาดู
เขาดูให้ดู
โอ้โห
ดูดูดูน้ำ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 เขา
เนื้อดูนะ
โอ้
นะ
โอ้โห
โห
โอ้โห
เป็นแก้วเป็นแก้ว เป็นไงล่ะวิตามินซี
อืม
อือหือ
นี่คือส้มโอทางนี้
หอมครับ
อันนี้คือมะนาวใช่ไหม
รู้เลยว่า กลิ่นมานี่เลยนะกลิ่นกลิ่นมะนาว
มะนาว
รสชาติคล้ายๆเลมอนเนด
บีบตรงนั้นกลิ่นมานี่เลย
เอามะนาวไปเทียบกับส้มโอดู
พ่อมึงพ่อมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้คือส้มโอ
ไม่ใช่ลูกนี้หนูจะเอาไอ้นู่นทับทิมสยาม
เอาลูกไหน โอ้โห
อันนี้ถ่ายก่อนนะถ่ายก่อน
ไออันนี้อันนี้ก็อร่อยนะ
อ่า
นี่
พ่อมึงโอ้ยไม่รู้อ่ะต้นนี้หนูไม่รู้
โอ้เราจะเอา
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อมึงต้นนู้น
นี่นี่
ต้นต้นต้นเดิมเราต้นดั้งเดิมพ่อไปสอยมา
โอ้อันนี้คือ
พ่อไปสอยมาไปสอยต้นนู้นมาไปสอยต้นนู้นมา
อันนี้ส้มโอแล้วมะนาวเนาะผิวก็จะดูดูออกนะไอโอเนาะ
ดูออกนี่
พ่อมึง